อยู่รายการหนึ่งบอกว่าเราไปฉีดสเต็มเซลล์มาที่เยอรมัน
อืม
จริงไหมคะพี่
เหรอครับไม่ทราบเหมือนกันครับ
เราได้ไปเยอรมันเพื่อไปฉีดสเต็มเซลล์จริงป่ะคะ
ไปฮะผมไปเที่ยวก็ไปกับคุณหน่อยอ่า
อืมอืม อืม
ครับก็ไปเที่ยวยุโรปกันนะครับ
อืมแต่ว่าไม่ได้ไปฉีดสเต็มเซลล์อย่างที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ <laughs>
ปกติ ปกติเราเคยแบบว่า รู้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องสเต็มเซลล์อะไรอย่างเงี้ยไหมคะแบบว่าทำให้หน้าเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็จริงๆรู้ฮะเพราะว่านี่เดี๋ยวนี้ที่เมืองไทยเขาก็มีครับ
อืมอืม
ฮะ
โดยส่วนตัวสนใจไหมคะที่จะแบบ
ก็จริงๆก็ดีนะผมว่าฮะก็เห็นเขาว่ามันดีอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม
งงงงไหมครับเพราะมีข่าวอย่างนี้ออกมาหรือว่าเราหน้าเด็กอยู่แล้วเลยแบบถูกจับแล้วว่าไปฉีดมาเรียบร้อยแล้วนะ
เออ
ไม่งงหรอกครับจริงๆก็อยู่ตรงนี้มาก็เจอข่าวมาเยอะแล้วครับข่าวนู้นข่าวนี้ข่าวแปลกๆอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมเหมือนเขาบอกว่าแพ็คไปเป็นแพ็คคู่สามีภรรยาเลยพี่หน่อยก็ฉีดด้วย
อืม
ไม่จริงใช่ไหมคะพี่
ครับ อะไรนะลองสักเข็มมาฮะ
เออ
ถ้าลองก็ลองให้ครบเลยแล้วกันนะ
เออเออ อืมซีเรียสไหมคะที่บอกว่ามีข่าวอย่างนี้
บอกแล้วครับไม่ซีเรียสอะครับก็จริงๆก็อยู่ตรงนี้มาก็นานแล้วใช่ก็มีข่าวนู้นข่าวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับปกติ